กุ้งสดจ้า
แซลมอนสดๆพี่น้อง
อืม มะระขี้นก
โดนๆกินเถอะ
อืม
อืม
แซ่บอ่อนๆ อืม แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า กินกับแซลมอนแบบนี้เลยจ้ะอ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพอกันอีกแล้วค่ะกับหนุ่ยกับเบียร์ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำแซลมอนกุ้งสดหรือตำกุ้งสดแซลมอนค่ะแล้วแต่สิเอิ้นเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs>
มาจากจุดๆน้ำกันจ้า
มาพี่น้องมา
อุ้ย
โอ้ย ปุยไปทาแล้ว
อุ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้พี่น้องปุย <laughs> โอ้โห จุกๆเลยมื้อนี้ มากินซอยกันเด้อพี่น้องเด้อกินซอยกันครับ
มาจากแซ่บๆน้ำกันจ้า พี่น้องจ้า
มาครับพี่น้องมา
เด้อเด้อ อ่ะ ยกให้หน่อยจักหน่อยโอเคค่ะ
ย้ำมาอีกแน่
มากินกันเลย
ย้ำมาอีกแน่มันบ่ตรง
อ่ะเราจะ
อีกนิดนิด
ได้แล้วบ่
อ่ะตรงแล้วละตรงกับหัวใจป้านี่ละ
อืม เอออ่ะ
<laughs> บ่มีบ่มีแบบ ฟีลลิ่งแบบ
ตายด้าน
อันอิหยังเขาเอิ้นโรแมนติกเลยพี่น้อง ตายด้านพี่น้องเว้าซื่อซะ
<laughs>
บ่มี
มาจ้ะ
ฟีลลิ่งโรแมนติก
อืม
อืม
แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
คันกินอันนี้ผมก็บ่ พลาดตัวนี้คือเก่าพี่น้อง
อืม
<coughs> อย่ายกดูเด้อ
หืม
เพิ่นว่ายกดู
นั่นยัง
<laughs> ยกโชว์ดู
อืม
อ่าพี่น้องมาโอ้ขาดละขาดละขาดละ
อ๋อ ลง
นี่
กุ้งสดจ้า
แซลมอนสดๆพี่น้อง
อืม มะระขี้นก
อืม อืม โดนๆกินเถอะ
อืม
อืม
แซ่บอ่อนๆ อืม
โดนๆกินเถอะพี่น้องมาละ มันบ่มี
อืม
อืม
ขนมจีน เอา เนี่ยเอามาสัวกันที่ก่อน
อืม <laughs>
แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า อืม กินกับแซลมอนแบบนี้เลยจ้ะ
มาส่งนี่เหรอ
อ๋อ
มันเคยเนาะพี่น้องเนาะ เคยกินล่ะ บัดมันบ่จะมีขนมจีนมันเป็นจั่งใดมันก็ต้องเอามา คู่กันคือเก่าเนาะอ้วนเนาะ
ตำบักหุ่งลอง เขาก็ขนมจีน มะระขี้นกจ้ะ
อืม มันเด้อพี่น้องมาจุปลาส้ม
อืม
<laughs> อืม
จุบ่
จุ <laughs> จุผสมตัวลมหนาวเบิ่ง เป็นจั่งใด โอ้ปลาแซลมอนแซ่บๆพี่น้อง อืม เต็มปากเต็มคำดีเดียว
มะระขี้นกซื้อที่ไหนเนี่ย
ลวกตัด
อร่อยมากเลย อืม อืม
อืม ครับ
อืม ตอนง่ายๆเลยจ้ะ ไปแม่ไปไหนมา ช่วงนี้หนาบุญเนาะ
อืม หน้างานหน้าบุญ
อืม อืม อืมมันเราจะหมดละ
หืม เบิดละ
อร่อยอ่ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ
เอามา เอาบ่
มันแบบว่า
มันอ่อนดีอะ
มันอ่อนดีอืม
จุ
ทำไปเลยจ้ะ <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ
มาเด้อ
อิหยัง
นี่
โอ้จะเป็นอยากเฮ็ดคือเขาเนาะ
จุชนเนี่ยนี
จึง
่
อืม
บ่มีฟีลดอกโรแมนติก <laughs> อืม
เต็มปากเต็มคำ
อืม
มักหลายเนาะ
อืม
เกิดตัวนี้ นะ
<coughs>
โซ่หอดไหล
พี่น้องเคยบ่ คันเสื้อตัวใดที่เราใส่ประจำจนมันขาดคาคิงอะ ใส่หลายปีหลายหยังก็อย่า คือคล้ายว่าเสื้อตัวเก่ง ขาดก็บ่ถิ้ม ชุดนอนคือกัน มันใส่แล้วมันรู้สึกอบอุ่นนะ
อืมเหรอ
อืม คือเจ้าล่ะ ชุดนอนคันขาดนั่น เจ้าก็ใส่คือเก่า แต่ก็ยังข้อยยังบอกว่า ซื้อใหม่ซะ เจ้าก็บอกว่า เบียร์มัก พี่น้องเคยเป็นบ่ ผมนี่ผู้หนึ่งเป็นกับน้องเบียร์
ของเบียร์นี่ขาดจนแบบ
เห็นดากพู้นแหละ <laughs> เว้าก็บ่เบิ่นเว้าเด้ เว้าตรงตรงผมคนตรงตรงเนาะพี่น้องเนาะ โทษหลายๆเด้อครับคันเว้าผิดเว้าถูกก็ดี
จนบางจนจนเป็นหูเป็น
อืม
ขาดเบิดแต่ว่ามันใส่สบายไง ก็ชอบ
บ่ใส่แต่อยู่ในบ้านนะพี่น้อง
เซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่
หนุ่ยว่าว่ามันผาขี้ริ้ว
มัน ผมคือกันกางเกงชุดนอนคือกันพี่น้อง พอกินข้าวมาเว้าอันนี้บ่ได้เด้อ
เออ
เพิ่นสิว่าเดะ <laughs> โทษหลายเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเล่นเว้าหัวบ่ม่วน
อืม
อืม อืม มีแต่สดๆแซ่บๆ
หืมตำเยอะมากเลย
อืม มันแซ่บต่อ
หนาวแล้วเขาเจ้าคือสิหาหม้องเที่ยวกันเนาะอ้วนเนาะ
อืม
เราล่ะ หาเงิน
อืม
<laughs> บ่ได้หาหม้องเที่ยวดอกหาเงิน
ลูกเต้ายังมีเนาะ ภาระหนี้สินมันยังหลายอยู่
<laughs>
ยามเที่ยวก็เที่ยวนำพี่น้อง ยามหาเงินก็หาเงิน ผมกับน้องเบียร์ผมกับน้องเบียร์เป็นแบบนี้ ยาม เที่ยวอย่างเดียวยามเงินบ่มีเงินเบิดมา มันเป็น อ่อนแอแหลกอยู่ <laughs> เออคันว่าเราเก็บแล้วส่วนหนึ่งเราเที่ยวส่วนหนึ่งเราเก็บเนี่ยเออมันจั่งสบายใจแหน่ เอิ้นว่าบ่ตั๋วเจ้าของ
บ่สิว่าอ่อนแอแลว่าซั่น
เขา เขาเอิ้นว่าไอ้เดี๋ยวนะ เขาเขาเขาเอิ้นว่าบ่ตั๋วเจ้าของพี่น้อง อันอันว่าบ่มีเงินแต่ว่าหั้นไปเที่ยวนั่นฮ้วย กลับมาเนี่ยอันสมัยแต่ก่อนเนาะ เป็นบ่าว
อืม
อันนี้ก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืม
เพราะว่า ยามไปเที่ยวอยู่ผับนะ ยามไปเที่ยวสั่งยางพระราชา กลับมากินมาม่าเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่า
เป็น ใครไม่เคยเป็นบ้าง
ผมมีผู้หนึ่งครับ
เดี๋ยวนี้ก็เป็น
สั่งเลยสั่งเลยโว้ย ให้เพื่อนหารกันสั่งเลยอืม
อื ม ตอนนี้ก็สะใจแรง
ที่แท้เงินเพิ่นสิกินชนเดือน
อืม ป๊ามันละมุนมากอะ
โอ้โห ขอตอนหน่อยให้เจ้าตอนนี้
อืม เอาเลย
เป็นไง
อืม
ครับกินตอนเล็กๆ
กัดแขวเว้าอีกแล้ว
<laughs>
อืม กุ้ง อุ๊ย ปลาปลากุ้งคือหลายแท้
อืม
เบียร์เบียร์กินไปเยอะแล้วนะ
โลหนึ่ง
คือหลายแท้ แน่นอิงติ่ง แล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ
สิบหกตัวโลสิบเจ็ดตัวโล พี่น้องที่กิน กุ้งผู้เดียวแบบนี้เบิดนี่
เก่ง
ผมเก่งมากนับถือแฮง ผมก็ว่าผมกินหลายนะว่าพ่อเพิ่นรู้เขาเจ้ากิน แต่สะอ่อนเด้อพี่น้อง
เนาะ
มันมากินแล้วคันบ่กินคันกินผู้เดียวบ่เบิดครับ ตบมือให้เลย สวดเลยนะ
เก่งเนาะ
นั่น ยอมรับ
แบบเขาเจ้ากิน เขาเรียกว่านักกินจุบ่
อันนั้นกินอะไรก็หันเรากินตัวนึงอืม
ยิ่งผู้หญิงอ่ะ
ไปดูแต่ผู้ชาย <laughs>
ไม่ ยิ่งผู้หญิงอ่ะ บางคนอ่ะ อืม
ผู้ใดกินหลายน่ะผมมักไปเบิ่งเด้ เดี๋ยวมันจะสอนเขาเจ้า
แม่นค่ะ
กินแซ่บพร้อมเด้
เนาะ เคลียร์กันไปเคลียร์กันมา สลัดอันเดียว
ผักอันนี้เอาผักเนี่ย อืมผักกินผัก
บ่ กินแซลมอน
<laughs>
อืม เขาคู่ไหนอ่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวนึง
เรื่องเรื่อง
มาค่ะ
เอาเออ มันกระดิกกระดิกขาใครเด้อ กินรวดกินเด้อนี่ อืม เอาไปว่างมากระดิกใส่กัน
มันจะข้าวหมวน
อืมมันคือกัน
พี่น้องวะ แต่ว่าข้าวเหมือนจังไรเดี๋ยวกินแต่มันมันนะ
อืมกินคือเก่าพี่น้อง ไม่อยากกินกินแล้วเนาะ อืม อืม อืม
อร่อยแซ่บ
ครับ
เอาเป็นวายุวายุแซ่บมากวายุอะ
หอมมาก
น่าอร่อย
เบิ่ง อาปิดคลิปสิไปเบิ่งไอ้น้ำต้ม <laughs> ขายของอยู่ประท่าน
ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องด้วยค่ะตำเหลาแซลมอนกุ้งสดนะคะ แกมขนมจีนแกมผักสดค่ะบักมะระขี้นกกรอบกรอบค่ะอุ้ยเสียดายเบิดก่อนเนาะแซ่บแห้งค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเบียร์ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์กับหนุ่ยในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ